แถวคอนโดแถวสุขุมวิทนะครับสองคนแรกก่อน นะครับแล้วก็ไปตามล่าที่ห้วยขวางได้สาม เมื่อจับได้แล้วนะครับ จากพฤติการเนี่ย มันเป็นบุคคลที่ต้องห้ามเข้าประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เราก็ยกเลิก การอนุญาตให้เขาอยู่ในประเทศไทย นะครับ ส่งออกกลับไปจีนนะครับทางจีนก็จะไปดำเนินคดีต่อไปนะครับ ซึ่ง สังเกตนะครับกลุ่ม แก๊งเนี่ย คนจีนก็จะมีอยู่สองเรื่องที่เราเจอ นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่อง call center อันนั้นก็คือ call center คือเป็นแก๊งมาเช่าบ้านออฟฟิศ แล้วก็อยู่กันเยอะๆแบบนี้ อันนี้หลอกคน ประเทศเขานะครับโดยการโทรโทรแจ้งโทรหลอกลวงนะครับแต่แก๊งนี้เป็น แก๊งขู่บริษัท เพื่อปล่อยไวรัสเข้าระบบนะครับอันนี้ก็เป็นแก๊งที่น่ากลัวนะครับนั้นพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับถ้าเกิดเจอ คนต่างชาติที่อยู่กันเป็นกลุ่ม ไม่มีอาชีพอะไรไม่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว นะครับ ก็ช่วยแจ้งนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดของเรานะครับหรือ เจ้าที่ตำรวจใกล้เคียง ก็จะดีสุดเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบนะครับขอฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในรายละเอียดของข้อมูล นะครับอยากทราบอะไรเพิ่มเติมจะให้ท่านรองผู้การภาคเจ็ดพรุ่งนี้นะครับได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับเชิญ มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ อันนี้สังเกตแล้วเป็นกลุ่ม วัยรุ่นทั้งนั้นเลย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอายุสูงสุดคือยี่สิบหก ก็คงจะชำนาญเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะครับ ดูโทรศัพท์ก็เยอะนะฮะ เครื่องคอมประกอบ